สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เจอกับคุณครูวันนี้อีกแล้วหนึ่งครั้งนะคะในรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นม.5 ของหน่วยที่ 3 วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการวิเคราะห์ผลงานทัศนศิลป์ค่ะ การวิเคราะห์ผลงานทัศนศิลป์นะคะนักเรียนดูนะคะว่าผลงานทัศนศิลป์เนี่ยมันเป็นขบวนการถ่ายทอดความงามซึ่งผ่านความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินเพื่อให้เกิดคุณค่าทางด้านศิลปะนะคะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถและก็ทักษะการแสดงออกของศิลปินแต่ละคนนะคะซึ่งจะปรากฏเป็นภาพนั้นๆสู่ผู้ชมนะคะด้วยเทคนิคแล้วก็วิธีการที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเราจะแบ่งตามลักษณะของงานเนี่ยในลักษณะงานทัศนศิลป์เนี่ยเราแบ่งออกได้เป็นประมาณ4ประเภทด้วยกันนะคะคือประเภทที่1ก็คืองานจิตรกรรมหรืองาน painting นะคะอันที่2ประเภทงานประติมากรรมหรือ sculpture นะคะประเภทที่3คืองานสถาปัตยกรรมหรือ architecture นะคะและงานประเภทที่4ก็คืองานภาพพิมพ์และก็ print making นะคะแล้วก็งานสื่อผสมหรือ mixed media ค่ะ คราวนี้เรามาดูก่อนนะคะประเภทที่1ก็คือเราดูงานจิตรกรรมกันค่ะ งานจิตรกรรมเนี่ยเป็นผลงานศิลปะที่ศิลปินแสดงออกด้วยการวาดการระบายสีและก็การจัดองค์ประกอบนะคะเพื่อให้เกิดความงามในชิ้นงานตามจุดมุ่งหมายของศิลปินเองโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาพในลักษณะ2มิตินะคะภาพ2มิติก็คือไม่ได้เน้นความลึกหรือความนูนหนาตัวศิลปินเองนะคะ artist เองเนี่ยก็เป็นผู้สร้างสรรค์งานประเภทนี้เราจะเรียกเขาว่าเป็นพวกจิตรกรนะคะหรือเป็น painter นะคะ คราวนี้เรามาดูค่ะวันนี้ครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักศิลปินผู้สร้างสรรค์งานอาจิตรกรรมนะคะ ท่านแรกก็คือท่านอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์นะคะท่านเป็นศิลปินแห่งชาติในสาขาจิตรกรรมปี 2528 ค่ะผลงานของท่านก็คือภาพนี้นะคะเป็นการเขียนสีชอล์กท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรีค่ะจิตรกรท่านต่อไปนะคะ ท่านอาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์ค่ะท่านอาจารย์มีความถนัดทางด้านศิลปะไทยค่ะท่านอาจารย์ก็เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาจิตรกรรมเหมือนกันเมื่อปีพ.ศ. 2531 ค่ะท่านต่อไปนะคะจะเป็นศิลปินทางด้านจิตรกรรมอีกคนหนึ่งที่ครูอยากแนะนำให้เรียนรู้จักก็คือท่านอาจารย์สวัสดิ์ตันติสุขค่ะ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาจิตรกรรมเมื่อปีพ.ศ.
2534 ค่ะ ผลงานของท่านมีชื่อเสียงในด้านของการเขียนสีน้ำและก็ภาพทิวทัศน์มากค่ะ คนต่อไปนะคะ ท่านอาจารย์ดร.ถวัลย์ ดัชนีค่ะ ท่านอาจารย์เป็นศิลปินที่ปัจจุบันนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว แต่ผลงานของท่านเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศมากมายนะคะ ผลงานในสู่สากล แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านดำที่จังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ คนต่อไปนะคะ ชื่อเสียงท่านโด่งดัง และปัจจุบันท่านก็เป็นคนที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องศิลปะไทยเนี่ยมากเลยนะคะ เจ้าของที่สร้างผลงานวัดร่องขุ่นค่ะ นั่นก็คือท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะคะ ท่านอาจารย์ก็เป็นศิลปินแห่งชาติปีพ.ศ. 2554 ค่ะ ผลงานของท่านเกี่ยวกับจิตรกรรมไทยร่วมสมัยค่ะ คนต่อไปนะคะ คนนี้ก็เป็นการถ่ายทอดงานศิลปะไทย ในลักษณะการเขียนลายเส้นประกอบนะคะ ท่านอาจารย์ช่วงมูลพินิจค่ะ คนต่อไปนะคะ คนนี้จะเห็นว่านามสกุลตันติสุขเหมือนกัน ท่านเป็นบุตรชายของอาจารย์สวัสดิ์ตันติสุข ศิลปินแห่งชาติคนที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ปัจจุบันนี้ท่านเป็นอาจารย์อยู่ ก็คือท่านอาจารย์ปริญญาตันติสุขค่ะ งานทัศนศิลป์ประเภทจิตรกรรมนะคะ ผลงานจิตรกรรมเนี่ยเราจะสามารถแบ่งตามลักษณะผลงานที่สร้างสรรค์นะคะ ด้วยวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งเราจะแยกเป็นลักษณะงานได้2ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือเป็นภาพลักษณะของการภาพวาด หรือเรียกว่าจิตรกรรมภาพวาด อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นจิตรกรรมลักษณะของจิตรกรรมภาพเขียนนะคะงั้นนี้เรามาดูความแตกต่างกันค่ะว่าจิตรกรรมภาพวาดนะคะ หรือเราใช้คำภาษาอังกฤษว่า drawing นะคะ ส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกับคำว่า ภาพวาดเขียนหรือว่าภาพวาดเส้น ซึ่งก็ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยในการที่จะเรียกทับศัพท์กันโดยทั่วๆไปเลยว่างาน drawing นะคะ ก็จะเป็นผลงานที่เกิดขึ้นจากการที่ศิลปินเนี่ยค่ะก็จะใช้ฝีมือในการเลือกใช้วัสดุเองอุปกรณ์ที่ตัวเองถนัดนะคะ โดยทั่วๆไปก็คือจะเป็นวัสดุ โดยที่เรานักเรียนพบเห็นนะคะนักเรียนก็สามารถใช้ได้หมดเลย พวกปากกาดินสออาชาโคหรือว่าเครยองนะคะหรือสีชอล์ก ก็แล้วแต่ความถนัดนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้นอกจากวัสดุแล้วเนี่ยในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทนะคะ ในโลกของชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ ก็นักเรียนก็อาจจะสามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ย ใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนภาพได้นะคะ มีโปรแกรมที่นักเรียนจะสามารถเรียนรู้ได้นะคะ เช่นอย่างโปรแกรม Photoshop ที่ใช้กันอย่างเชี่ยวชาญนะคะ หรือเป็นโปรแกรมของ Media Bank Pro นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ที่ใหม่ล่าสุดแล้วก็ใช้การเขียนภาพดีมากเลยก็คือโปรแกรมของ Artlet ค่ะ คราวนี้ครูจะแนะนำนะคะว่าลักษณะงานจิตรกรรมเนี่ยแต่ละเทคนิคเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเราจะพูดถึง จิตรกรรมประเภทวาดเส้นก่อนเลยค่ะ ผลงานวาดเส้นคนแรกที่ครูอยากแนะนำก็คือของท่านอาจารย์ดินหินลักพงษ์อโศกนะคะเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านการเขียนชาโคมากเลยนะคะเป็น2ภาพแรกค่ะส่วน2ภาพที่2นะคะเป็นผลงานของอาจารย์สุวิทย์ใจป้อมเป็นเทคนิคการเขียนชาโคเหมือนกันค่ะแต่ว่า2คนจะมีฝีมือแล้วก็ฝีแปรงต่างกันนะคะก็จะเป็นลักษณะของงานที่ละเอียดกับหยาบด้วยฝีแปรงของความถนัดของศิลปินแต่ละคนค่ะ คราวนี้เรามาดูใหม่นะคะประเภทงานวาดเส้นประเภทที่2ซึ่งจะต่างกับเทคนิคของภาพแรกนะคะนั่นก็คือการเขียนภาพด้วยดินสอ EE นะคะดินสอ EE เนี่ยถ้าเราเหลาได้แหลมๆเนี่ย เวลาที่จะเขียนต้องการเก็บรายละเอียดก็สามารถจะเขียนยกตัวอย่างนะคะภาพนี้เป็นของนายสุทธิพงษ์คำแก้วนะคะอันนี้เป็นการเขียนลายเส้นอย่างละเอียดนะคะแสดงขนสัตว์อย่างนุ่มนวลมากเลยซึ่งเขียนโดยใช้ EE ค่ะ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะก็จะเป็นการเขียนลายเส้นแสดงถึงความเฉียบพลันในการเขียนลายเส้นใช้ลักษณะลายเส้นแบบเอาลายก่อนทั้งหมดเลยเป็นผลงานของอาจารย์สนั่นรัตนะ คนที่จะเขียนแบบนี้ได้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเขียนได้ง่ายๆนะคะจะต้องมีทักษะพอสมควรและเวลาเขียนก็ใช้เวลาอย่างเฉียบพลันค่ะใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้เรามาดูคนต่อไปนะคะต่อไปนี้เป็นงานที่ครูแยกประเภทไปแล้วว่าถ้าเราเขียนโดยใช้เทคโนโลยีนะคะก็การเขียนโดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะศิลปินที่ถ่ายทอดชิ้นงานที่ครูยกตัวอย่างให้หนูฟังก็คือคุณภาสกรค่ะ งานต่อไปเราแบ่งเป็น2ประเภทอยู่แล้วนะคะคือจิตรกรรมวาดภาพและจิตรกรรมวาดเขียน เราจะขึ้นจิตรกรรมวาดเขียนกันเลยค่ะ ภาพเขียนนะคะส่วนใหญ่ที่ศิลปินสร้างสรรค์ออกมาเนี่ยก็ยังคงเป็นลักษณะของงาน2มิติอยู่ดีครูจะย้ำนะคะภาพเขียนในลักษณะ2มิตินะคะก็คือจะเขียนบนระนาบรองรับที่เป็นระนาบเรียบเหมือนเดิมนะคะที่เราเคยเรียนกันไปผ่านไปแล้วก็เป็นกระดานเป็นกระดาษเป็นผ้าใบนะคะหรือเป็นกระจก หรือวัสดุที่หลากหลายที่ศิลปินจะสร้างสรรค์เอามาลองเขียนค่ะตัวนี้วัสดุที่จะเขียนลงไปในนั้นมีอะไรบ้างนะคะก็ไม่พ้นค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกสีฝุ่นแล้วก็เทคนิคลักสีนะคะที่ครูเน้นขึ้นมาเพิ่มอีกนิดซึ่งอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกันนักนะคะและที่สำคัญที่น่าสนใจเขาถือว่าเป็นศตวรรษที่ 20 ก็คือสื่อผสมหรือ Mix Media ค่ะอันนี้ตอนนี้สนุกกับการใช้วัสดุหลากหลายมากขึ้น ด้านล่างจะเป็นผลงานตัวอย่างนะคะที่ครูอยากให้นักเรียนได้เห็นภาพที่1เป็นเทคนิคสีน้ำนะคะเป็นของศิลปินจีน ซึ่งเป็นจิตรกรรมร่วมสมัยสีน้ำในศตวรรษที่ 21 นะคะ ที่เห็นเป็นภาพนี้ก็คือเป็นบ้านท่านประธานเหมานะคะ ท่านประธานเหมาเจตุงนั่นเอง ภาพที่ 2 เป็นตัวอย่างเป็นผลงานของครูเองนะคะ เขียนด้วยสีอะคริลิก เขียนต้นไม้ที่อยู่รอบๆบ้านนะคะ เป็นคนชอบธรรมชาตินะคะ ภาพที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของทิวทัศน์ เทคนิคต่างจากภาพแรกนะคะ อันนี้เป็นลักษณะเขียนแบบลักษณะแบบป้ายพู่กันด้วยฝีแปรงแบบฝีแปรงหยาบใหญ่ แต่มองดูแล้วมีรายละเอียดนะคะ เป็นผลงานภาพทิวทัศน์ของแบรนด์โกะเป็นผลงานการเขียนภาพด้วยสีน้ำมันค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายที่เห็นเป็นธงชาติ แล้วก็มีรายละเอียด detail ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นผลงานสื่อผสมของอาจารย์วิรัตนะคะ อันนี้ชื่อภาพสยามล่ำไห้ท่านใช้เทคนิคหลายอย่างมาก ที่ครูบอกว่าเวลาเขียนภาพเนี่ยเราใช้เทคนิคมากกว่า 2 อย่างขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเรียกจิตรกรรมประเภทนั้นว่าลักษณะการถ่ายทอดด้วยเทคนิคแบบ Mix Media ค่ะ คราวนี้มาดูนะคะ ทุกครั้งเวลาที่ครูสอนเนื้อหาไปเนี่ยครูอยากให้นักเรียนสรุป เพราะว่าคราวนี้เราแบ่งเป็นถึง 4 ประเภท ครูอยากให้นักเรียนสรุปครูเองนะคะ ก็อยากให้นักเรียนได้ดูว่าที่เราผ่านไปหนึ่งเรื่องเนี่ยเราควรจะสรุปเนื้อหาเป็นอย่างไรนะคะ หัวข้อใหญ่ ๆ ที่ครูอยากให้นักเรียนทราบก็คือ จิตรกรรมในความหมายของภาษาอังกฤษมันคืออะไรนะนักเรียนค่อย ๆ อ่านได้นะคะ ขบวนการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ และผู้สร้างงานจิตรกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร วัสดุที่ใช้ในการเขียนภาพมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการเขียนภาพมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ประเด็นสำคัญงานจิตรกรรมเนี่ยเราแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ ในที่นี้ก็คือ 2 ประเภทที่เราพูดผ่านไปแล้วนะคะ ครูจะมีสรุปให้ตอนท้ายนักเรียนจะได้เป็นสาระสำคัญนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะขึ้นงานประเภทที่ 2 เลย นั่นก็คือประเภทงานประติมากรรมหรือ sculpture ค่ะ เป็นผลงานศิลปะนะคะที่เกิดจากวิธีการปั้น การแกะสลัก การหล่อ การเชื่อมนะคะ ซึ่งมีลักษณะผลงานที่เกิดจากเทคนิคเหล่านี้เป็นลักษณะรูปแบบ3มิติ นั่นก็คือมีความกว้างนะคะ มีความยาว มีความหนา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วศิลปินนิยมสร้างงานออกมาได้ 3 ลักษณะด้วยกันค่ะ ลักษณะที่ 1 ก็คือเป็นลักษณะของงานปั้นการแกะสลักที่มีลักษณะนูนต่ำหรือ bas relief นะคะ อันที่ 2 เป็นลักษณะนูนสูงหรือ high relief และอันสุดท้ายเป็นประเภทงานประติมากรรมลอยตัวนะคะหรือ low relief เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ นูนต่ำเป็นอย่างไรนะคะ ประติมากรรมนูนต่ำนะคะ ก็จะเป็นผลงานการปั้นหรือการแกะสลักที่นูนออกมาจากพื้นหลังนะคะ เล็กน้อย ถ้าเปรียบเทียบกับตัวครูนะคะ ตัวครูเนี่ยถ้ามองด้านข้างเราจะแบ่งของตัวครูเป็น 4 ส่วนด้วยกันคำว่านูนออกมานูนน้อยนะนูนมาประมาณไหน ก็ประมาณ 1 ใน 4 ของตัวคนจริงนะคะ ยกตัวอย่างผลงานที่หนูเห็นได้ชัดเจนเลยนักเรียนจะเห็นได้ชัดเจนก็คือเช่น พวกเหรียญบาทนะคะภาพประดับผนังต่างๆหรือว่าลายปูนปั้นประดับตามโบสถ์วิหารต่างๆแต่เราวิเคราะห์นะคะว่านูนมาไม่มากนะคะประมาณ1ส่วนติดผนังจะเยอะส่วนดูจากตัวอย่างได้นะคะจากเหรียญและงานแกะสลักและลายปูนปั้นนะคะต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะประเภทประติมากรรมนูนสูงค่ะนูนสูงต่างจากนูนต่ำอย่างไรเรามาดูกันนะคะเป็นผลงานการปั้นและแกะสลักเหมือนกันแต่มีมิติความนูนจากพื้นหลังขึ้นมามากกว่านูนต่ำอยู่แล้วพอพูดว่าสูงก็แสดงว่าย่อมสูงกว่าคราวนี้เราประมาณการนะคะสูงมาเท่าไหร่เราจึงจะ วิเคราะห์ได้ว่างานชิ้นนี้เป็นนูนสูงจากต้นแบบนะคะเมื่อกี้ครูทดลองกับตัวครูเองว่าถ้าในด้านข้างของครูแบ่งเป็น4ส่วนก็จะนูนออกมาถึง3ส่วนนะคะจะมีส่วนหลังของครูเท่านั้นที่จะติดผนังอยู่ประมาณ1ส่วน อย่างนี้เราวิเคราะห์ได้เลยนักเรียนเห็นที่ไหนก็จะทราบเลยนะคะว่างานประเภทนี้คืองานแบบนูนสูงค่ะ เรียนดูตัวอย่างประกอบนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการแกะสลักหินทรายนะคะหรืองานประติมากรรมปูนปั้นนะคะ เห็นแล้วนะคะว่ามีลักษณะที่เรามองค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่านูนต่ำมีลักษณะใกล้เคียงกับของจริงมากกว่านะคะ ต่อไปค่ะเป็นประเภทประติมากรรมลอยตัวค่ะ อันนี้เป็นผลงานการปั้นและแกะสลักนะคะที่มีลักษณะของความชัดเจนในด้านการมองมากที่สุดนะคะนักเรียนจำนะคะ มากที่สุดก็คือเราสามารถศึกษารายละเอียดได้โดยรอบด้านจึงใช้คำภาษาอังกฤษว่า low relief นะคะเราจะสัมผัสกับงานชิ้นนี้ได้จาก งานรูปปั้นต่างๆที่เห็นได้ชัดเจนเราชาวพุทธก็จะเห็นนะคะเช่นพระพุทธรูปนะคะรูปที่1เป็นพุทธรูปรูปที่2พระโพธิสัตว์อเวโลกิเตศวรนะคะแล้วก็ผลงานของ The Thinker นะคะเป็นนักคิดแล้วก็งานประติมากรรมสมัยใหม่นะเห็นโดยรอบหมดนะคะนี่เราเรียกว่าแบบลอยตัวค่ะ ต่อไปครูสรุปองค์ความรู้ให้นักเรียนทราบนะคะว่าประติมากรรมนะที่นักเรียนควรจะต้องจำเป็นอย่างไรนะคะประติมากรรมภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ sculpture ค่ะ ขบวนการสร้างงานประติมากรรมเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างนะคะผู้สร้างงานประติมากรรมเราเรียกว่าอะไรนักเรียนควรต้องจำนะคะวัสดุที่ใช้ในการสร้างงานประติมากรรมมีอะไรบ้างนะคะอุปกรณ์ในการสร้างงานประติมากรรมมีอะไรบ้างนักเรียนศึกษาจากรายละเอียดที่ครูสรุปให้นะคะ และงานประติมากรรมมีกี่ประเภทอันนี้ต้องจำขึ้นใจนะคะเป็นความรู้ที่ควรฝังใจไว้นะคะเราจะได้วิเคราะห์งานศิลปะประเภท3มิติออกกันนะคะ ประเภทที่3ค่ะงานสถาปัตยกรรมนะคะหรือ architecture นะคะเป็นผลงานที่แสดงออกในสิ่งก่อสร้างรวมถึงสิ่งแวดล้อมเพื่ออะไรคะเพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านวัตถุจิตใจและก็ประโยชน์ใช้สอยค่ะ ซึ่งเป็นวิทยาการแห่งการก่อสร้างนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องในงานประเภทนี้ก็มีสถาปนิกนะคะนายช่างที่ออกแบบนะคะหรืออาจจะมีวิศวกรเกี่ยวข้องด้วยลักษณะของสิ่งก่อสร้างเนี่ยนะคะเราสามารถแบ่งตามลักษณะของประโยชน์ใช้สอยได้2ประเภทนะคะประเภทที่1คือประเภทแบบเปิดนะคะ สถาปัตยกรรมแบบเปิดอันนี้หมายถึงอะไรหมายถึงสถาปัตยกรรมที่มนุษย์เนี่ยเข้าไปอาศัยหรือเข้าไปใช้ประโยชน์ใช้สอยได้นะคะก็คือเช่นพวกอาคารบ้านเรือนต่างๆนะคะอันนี้ใกล้ชิดกับตัวเรามากเลยและอันที่2ก็คือสถาปัตยกรรมแบบปิดนะคะซึ่งหมายถึงสถาปัตยกรรมที่มนุษย์ไม่สามารถที่เข้าไปใช้สอยได้นะคะเช่น อาจจะสร้างมาด้วยความเคารพความศรัทธาหรือว่าเก็บสิ่งของซึ่งเราไม่ได้มีโอกาสเข้าไปใช้สอยนะคะเช่นพวกปรางเจดีย์สถูปต่างๆเนี่ยแหละค่ะ เอามาดูผลงานแบบเปิดกันนะคะแบบเปิดเนี่ยครูอยากยกตัวอย่างให้นักเรียนทราบนะคะว่ามันมีหมดเลยค่ะทั้งวัดทั้งวังทั้งโบสถ์ทั้งอาคารตึก มีหมดเลยค่ะอันนี้ที่เป็นตัวอย่างก็วัดเบญจมาบพิตรนะคะโบสถ์คริสต์ที่บางนกแฝกที่จังหวัดสมุทรสงครามบ้านเรือนไทยภาคกลางแล้วก็อีกอันนึงเป็นสถาปัตยกรรมทรงปัญญานะคะที่พระที่นั่งวิมานเมฆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมแบบปิดค่ะที่ครูบอกแล้วเราไม่สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ได้นะคะแต่มีความสำคัญค่ะเช่นเจดีย์ต่างๆภาพแรกนี่ก็เป็นเจดีย์ศรีรัชกาลที่วัดพระเชตุพนนะคะหรือวัดโพนั่นเองอันที่สองนะคะทางด้านบนนะคะก็เป็นรูปพระปรางพระปรางให้สังเกตนิดนะคะพระปรางจะมีลักษณะคล้ายทรงฝักข้าวโพดจะมีลักษณะเป็นเรียกว่ากลีบขนุนและข้างบนจะเป็นตรีศูลนะคะเป็นยอดสูงสุด ส่วนด้านล่างคือสถูปนะคะในประเทศไทยเราอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนนักแต่ว่าที่นี่เป็นสถูปของประเทศอินเดียนะคะแล้วก็สิ่งก่อสร้างอีกประเภทหนึ่งที่ครูอยากให้นักเรียนได้ทราบนะคะอยู่ในประวัติศาสตร์ศิลป์ค่ะนั่นก็คือพีระมิดค่ะในประเทศอียิปต์นะคะ ต่อไปเลยครูจะสรุปนะคะว่าสถาปัตยกรรมเป็นอย่างไรบ้างนะคะเนื้อหาตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะนักเรียนควรจะรู้ว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยความหมายทับศัพท์ภาษาอังกฤษคืออะไรนะคะขบวนการสร้างงานเขามีขั้นตอนหรือว่าใครที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่สร้างสรรค์งานสถาปัตยกรรมเนี่ยคือใครนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานสถาปัตยกรรมมีอะไรบ้างมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะและงานสถาปัตยกรรมเราแบ่งออกเป็นกี่ประเภทเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะคะแบบปิดและแบบเปิดนักเรียนต้องจำนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะงานประเภทที่4นั่นคืองานภาพพิมพ์หรือว่า printing นะคะ งานภาพพิมพ์เนี่ยเป็นผลงานศิลปะที่สร้างสรรค์ขึ้นด้วยขบวนการพิมพ์ นะคะโดยอาศัยแม่พิมพ์เป็นตัวแบบนะคะเพื่อจะได้กดลงไปหรือประทับรอยลงไปเพื่อให้เกิดร่องรอยเทคนิคต่างๆที่จะใช้ในงานภาพพิมพ์เนี่ยต้องแน่นอนต้องมีแผ่นที่รองรับนะคะซึ่งอาจจะเป็นกระดาษอาจจะเป็นกระดานแผ่นยางหรือแผ่นหนังหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าเรานะคะ ภาพพิมพ์เนี่ยแบ่งออกเป็นตามลักษณะของการพิมพ์นะคะเราจะแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันค่ะอันที่1ก็คือเป็นภาพพิมพ์ที่ศิลปินเป็นผู้สร้างนะคะจะเป็นภาพพิมพ์ต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นงานวิจิตรศิลป์ ศิลปินจะถ่ายทอดเรื่องเล่าด้วยเทคนิคขบวนการพิมพ์นะคะ อีกประเภทหนึ่งอันนี้อยู่ใกล้ตัวนักเรียนมากเลยนั่นก็คือสิ่งพิมพ์ต่างๆนั่นเองอันนี้ใช้เทคโนโลยีนะคะในการที่จะจัดพิมพ์ก็อาจจะเป็นพวกโปสเตอร์เป็นเอกสารหนังสือซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีตัวอักษรหรือมีข้อความประกอบนะคะอาจจะมีภาพประกอบหรือไม่มีก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะครูแยกให้เห็นชัดเจนเลยว่าลักษณะของงานภาพพิมพ์กับสิ่งพิมพ์เป็นอย่างไรนะคะภาพแรกนะเป็นผลงานของท่านอาจารย์ประหยัดพงดำค่ะเป็นภาพพิมพ์แกะไม้นะคะเป็นผลงานของศิลปินเราถือว่าเป็นงานวิจิตรศิลป์ส่วนอีกด้านหนึ่งนะเป็นลักษณะของสิ่งพิมพ์ซึ่งคือผ่านขบวนการพิมพ์ด้วยระบบออฟเซ็ตต่างๆนะคะก็นักเรียนรู้จักอยู่แล้วล่ะค่ะงานโปสเตอร์งานโปสการ์ดต่างๆนะคะอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วนะคะเป็นตัวอย่างที่ง่าย ต่อไปค่ะ ครูสรุปความรู้ให้หนูทราบนะคะในเรื่องภาพพิมพ์เนี่ยมีอะไรบ้าง คราวนี้เราจะมาดูรายละเอียดนิดหนึ่งว่าภาพพิมพ์เนี่ย มีแม่พิมพ์ในลักษณะอะไรบ้างที่เป็นรายละเอียดนะคะ ครูจะเพิ่มให้นักเรียนทราบว่าลักษณะของแม่พิมพ์เนี่ยแบ่งออกเป็น4ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะอันที่1ก็คือแม่พิมพ์ผิวนูนนะคะซึ่งสีเนี่ยจะติดในส่วนที่นูนของแม่แบบนะคะเพื่อเราจะนำไปพิมพ์แม่พิมพ์ในลักษณะนี้ที่นิยมทำกันมากที่สุดก็คือกันแม่พิมพ์แกะไม้หรือเรียกว่าวูดคัตนะคะอันที่2คือแม่พิมพ์ร่องลึกนะคะเป็นแม่พิมพ์ที่ใช้ในส่วนของร่องที่ลึกเนี่ยเป็นส่วนที่เก็บสีเพื่อจะได้ไปประทับรอยกับ ภาพกระดาษที่เราจะพิมพ์นะคะภาพพิมพ์ในลักษณะนี้ก็คือแม่พิมพ์โลหะค่ะต่อไปนะคะประเภทที่3เราเรียกว่าแม่พิมพ์พื้นราบนะคะซึ่งเป็นแม่พิมพ์ที่ ส่วนใหญ่จะเป็นแม่พิมพ์ครั้งเดียวค่ะเป็นพื้นราบเช่นแม่พิมพ์กระดาษนะคะแม่พิมพ์หินแล้วก็พิมพ์ในขบวนการเป็น monoprint หรือเขาเรียกว่าเป็นออฟเซ็ตค่ะ พิมพ์แล้วก็ต้องมี plate นะคะเป็นโลหะเรียบๆแม่พิมพ์ประเภทสุดท้ายนะคะที่เราแบ่งเป็น4ประเภทด้วยกันก็คือแม่พิมพ์ลายฉลุหรือแม่พิมพ์ฉลุ อันนี้ก็จะผ่านขบวนการมีฉากกั้นแล้วก็ฉลุลงไปให้เกิดเป็นช่องว่างนะคะแล้วก็มีขบวนการผ่านสีอะไรลงไปในช่องว่างนะคะอาจจะวิธีการดีดการสเปรย์นะคะการดีดสีลงไปด้วยใช้แปรงสีฟันก็ได้สเปรย์ก็ได้นะคะเราเรียกการผ่านฉากแบบนั้นว่า stencil หรือว่าใช้วิธีแบบตะแกรงไหมค่ะ ตะแกรงไหมก็คือเขาเรียกวิธีนี้ว่า silk screen นักเรียนคงเคยรู้จักอะค่ะ silk screen ที่เขาสกรีนเสื้อผ้าเป็นรูปต่างๆนะคะนักเรียนจะต้องทราบตรงนี้พอสมควรแต่ทั้งหมดนะอยู่ในขบวนการที่เรียกว่าภาพพิมพ์นะคะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะภาพพิมพ์ผิวนูน หน้าตาเป็นอย่างไรเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า ภาพพิมพ์แกะไม้เป็นหนึ่งในภาพพิมพ์ผิวนูนนะคะ ที่ตัวอย่างเป็นภาพไก่ เกิดจากการแกะไม้นะคะ ในส่วนที่นูนคือส่วนที่โดนสีนะคะ ภาพที่1เป็นตัวอย่างของการพิมพ์ที่เกิดจากแม่พิมพ์ผิวนูนค่ะ ตัวที่2นะคะเป็นภาพพิมพ์โลหะค่ะ เป็นภาพพิมพ์ร่องลึกนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีรายละเอียดเหมือนกับภาพถ่ายเลยนะคะร่องลึกในที่นี้เกิดจากการกัดด้วยสารเคมีอาจจะกัดด้วยน้ำกรดนะคะ ในส่วนที่ลึกของตัวโลหะเล็กๆนะก็จะทำให้มีรายละเอียดเวลาพิมพ์มาเป็นภาพแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนค่ะ อันที่3นะคะเป็นภาพพิมพ์พื้นราบนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานของศิลปินชาวต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของพื้นราบที่พิมพ์ใช้สีหลายๆสีเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแม่พิมพ์ลายฉลุ อันนี้ฉลุกระดาษแล้วก็อาจจะสเปรย์ตามนะคะ แล้วก็สามารถที่ใช้ซิลสกรีนหรือตะแกรงไหมสกรีนผ่านตัวตะแกรงไหมลงมาที่ระนาบรองรับได้ค่ะ ผลงานประเภทสุดท้ายค่ะ เป็นงานสื่อผสมนะคะหรือ Mixed Media ผลงานประเภทนี้เป็นงานศิลปะที่เกิดจากการผสมผสานของศิลปะนะคะ ที่มีลักษณะแตกต่างกันไปนะคะสองประเภทขึ้นไปนะคะ อาจจะเช่นว่าเป็นการผสมกันของเทคนิคงานจิตรกรรม เทคนิคงานประติมากรรมหรือภาพพิมพ์ ซึ่งถือว่า เป็นศิลปะในศตวรรษที่ 20 เลยทีเดียว เพราะว่าเริ่มต้นจาก 19 นะคะ แล้วก็มารุ่งเรืองในสมัยศตวรรษที่ 20 ค่ะ การผสมผสานวัสดุและเทคนิคต่างๆ เข้าไว้ด้วยกันนะคะ จนกระทั่งเราไม่สามารถจะแยกได้ว่า นี่เป็นงานประเภทจิตรกรรม นี่เป็นงานประติมากรรมนะคะ เราจึงตั้งประเภทนี้ขึ้นมาใหม่ว่า เป็นประเภทงานสื่อผสมนะคะ หรือ Mixed Media นั่นเอง คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ทางด้านนี้ด้านล่างนะคะ ก็คือเป็นผลงานที่ศิลปินคือท่านอาจารย์วิโชคมุกดามณีนะคะ ท่านเป็นคนที่ทำงานสื่อผสมจนท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาสื่อผสมนะคะ เป็นงานที่ใช้วัสดุจริงเข้ามาประกอบในงานด้วย ถ้าเรียนดูใกล้ๆจะเห็นเลยว่ามันมีโลหะเป็นชิ้นๆปะติดลงไปบนภาพนั้นด้วยนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ อีกภาพด้านต่อไป ก็จะเป็นงานสื่อผสมของท่านอาจารย์กมลทัศนายชาลีนะคะ เป็นสื่อผสมท่านอาจารย์มีชื่อเสียงมากค่ะ ท่านอาจารย์ไปสอนที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ผลงานของท่านเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกเลยนะคะ ผลงานของท่านเป็นสากลมาก ก็ลองดูนะคะ ถ้านักเรียนสนใจก็ไปสืบค้นประวัติของท่านอาจารย์เพิ่มเติมได้เลยค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของผลงานศิลปะที่นักเรียนเขาทำกัน เขาทำอย่างไรกันบ้าง ในเรื่องของหัวข้อของงานสื่อผสมนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นบนแคนวาสนะคะ บนผ้าใบขนาดเนี่ย 60-80 นะคะ นักเรียนแต่ละคนก็จะมีวิธีการถ่ายทอดที่ต่างกันครูจะไม่อธิบายเป็นรูปนะคะแต่อธิบายเป็นภาพรวมว่าถ้านักเรียนสังเกตให้ดีนะคะดูภาพให้ชัดเจนก็จะเห็นว่าในแต่ละภาพนอกจากการใช้การวิธีการระบายสีของงานจิตรกรรมแล้วเนี่ยก็จะนำวัสดุจริงอย่างเช่นภาพที่1เนี่ยใช้สำลีนะคะใช้วัสดุติดลงไปภาพที่2เนี่ยใช้หน้ากากเลยค่ะติดลงไปให้เกิดนูนและภาพที่3เนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องค่ะภาพที่4ก็จะเป็นเชือกเป็นกระดุมนะคะภาพที่5เป็นแผ่นซีดี และภาพที่6เป็นวัสดุจริงเลยเช่นผลไม้นะคะ ภาพต่อไปนะคะเป็นภาพที่7เนี่ยก็จะเป็นการใช้เชือกปอวัสดุปะติดลงไป ภาพสุดท้ายก็เป็นซีดีเหมือนกันอันนี้เป็นวัสดุที่ครูยกตัวอย่างคล้ายๆว่า งานลักษณะปะติดดูนูนออกมานิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะเราก็ยังจัดว่าเป็นงานสื่อผสมได้เป็นเรื่องของนักเรียนที่จะสรรหาสิ่งเหล่านี้มาเกี่ยวข้องกับงานประเภทนี้ค่ะแล้วก็ดูแล้วน่าสนใจกว่าภาพเขียนปกตินะคะอย่างน้อยก็ นักเรียนรู้จักที่จะค้นคว้าหาวัสดุใกล้ๆตัวมาสร้างสรรค์เป็นงานทัศนศิลป์ได้ค่ะ ครูจะสรุปให้ฟังว่าลักษณะของงานภาพพิมพ์และงานสื่อผสมเนี่ย มีอะไรที่เป็นสาระสำคัญที่นักเรียนควรจะต้องทราบนะคะ ภาพพิมพ์มีความหมายในภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะคะภาพพิมพ์นะคะ มันจะมีลักษณะของตัวภาพพิมพ์และศิลปะของภาพพิมพ์นะคะมีความแตกต่างกันนะคะเช่นศิลปะภาพพิมพ์ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า print making นะคะหรือนักเรียนอาจจะเจออีกบางตำราหนึ่งเจอคำว่า graphic art นะคะ แล้วก็ขบวนการภาพพิมพ์เนี่ยมีขบวนการอย่างไร ใช้วัสดุอะไรบ้างก่อนจะมีภาพพิมพ์เราต้องมีตัวอะไรบ้างก็คือเราแบ่งภาพพิมพ์ออกเป็นกี่ประเภท นะคะเป็นภาพพิมพ์และสิ่งพิมพ์นะคะที่เราเรียนกันผ่านมาแล้วแล้วก็ตัวแม่พิมพ์มีกี่ประเภทด้วยกันนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของงานสื่อผสมซึ่งครูก็เน้นย้ำให้นักเรียนทราบนะคะว่าตรงกับคำภาษาอังกฤษว่าอะไรนักเรียนควรจะทราบคำศัพท์ด้วยนะคะขบวนการสร้างงานสื่อผสมนั้นมีอะไรด้วยนะคะการสรุปนี้นักเรียนค่อยๆอ่านทบทวนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ต่อไปนี้นะคะเราจะจบบทเรียนอันนี้แล้วอย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราเรียนในเรื่องของทฤษฎีความรู้เราไม่ดูเปล่านะคะครูมีข้อเสนอแนะดังนี้ค่ะอยากให้นักเรียนสรุปนะคะเนื้อหาที่เราเรียนรู้ในวันนี้เนี่ยสรุปอย่างไรคะ1ประเภทที่1ที่ควรจะให้นักเรียนทราบก็คือผลงานจิตรกรรมนั้นมันมีอะไรบ้างนะคะนักเรียนทบทวนนักเรียนตอบคำถาม ต่อไปผลงานประติมากรรมมีอะไรบ้าง ผลงานสถาปัตยกรรมมีอะไรบ้าง ผลงานภาพพิมพ์และสื่อผสมมีอะไรบ้างนะคะ เมื่อนักเรียนรู้จักทั้ง4ประเภทแล้วนะคะสามารถจะตอบคำถามนี้ได้แล้วนักเรียนต้องวิเคราะห์ตัวเองเองหนึ่งครั้งนะคะ ว่านักเรียนสรุปแล้วเนี่ย นักเรียนชอบเทคนิคประเภทไหนนะนักเรียนชื่นชอบผลงานประเภทไหนนะคะนักเรียนเลือกมาสักหนึ่งประเภทสิคะแล้วนักเรียนก็ตอบคำถามให้ครูทราบนิดหนึ่งว่าเพราะอะไรนักเรียนจึงชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ การที่เราจะตอบได้ว่าเราชอบอะไรเพราะอะไรแสดงว่านักเรียนต้องให้ความสนใจนะคะนักเรียนก็มีความคิดเห็นส่วนตัวตอบมาได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวผิดนะคะ วันนี้ครูขอนำเสนอความรู้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะนักเรียน
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน